แอนิเมชันเรื่องนี้มีเนื้อหาความรู้สึกที่รุนแรง สะท้อนแง่มุมชีวิตที่เศร้าและหดหู่ ทางช่องขออนุญาตนำเสนอเรื่องราวนี้อย่างตรงไปตรงมา เพื่อไม่ให้เนื้อหาผิดเพี้ยนไปจากเดิม น้องๆที่มีอายุต่ำกว่า 15 ปี ควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีครับผม DUKANNA วันนี้ผมจะมาสปอยแอนิเมชันเรื่อง Mary and Mac เด็กหญิงแมรี่กับเพื่อนซี้ช็อกโกแม็ก และก่อนจะไปรับชมกันนั้น ผมขอ 55 ไลค์ และถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยไปรับชมสปอยกันได้เลยครับ เรื่องราวนั้นเริ่มต้นขึ้นที่ออสเตรเลีย ปี 1976 ณ เมืองที่เล็กจ้อย และมีบรรยากาศที่จืดชืด ภายในบ้านหลังเล็กๆ เด็กหญิงแมรี่ดิงเคิล เธอสวมแว่นใหญ่เทอะทะ และมีปานที่สีเหมือนขี้หมา ซึ่งกำลังทักทายเพื่อนบ้าน วันนี้เป็นบ่ายวันเสาร์ทำเอาเธอเบื่อสุดๆ แมรี่นั้นอยากมีเพื่อน เธออยากจะชวนเล่นม้าส่งเมือง และเมื่อเช้าเธอได้รับแหวนซึ่งอยู่ในกล่องซีเรียล แหวนนั้นเป็นสีเทา เป็นสีสื่ออารมณ์ ซึ่งตามตารางเขียนว่า เธอกำลังจิตตก มักใหญ่ใฝ่สูงโดยไม่รู้ตัว หรือไม่ก็หิว เธอนั่งทับหมอนและกินขนมอย่างมุมมาม เพื่อนของเธอมีแค่ตุ๊กตานับเลส จากการ์ตูนเรื่องโปรด ทว่านั่นก็ไม่ใช่ของจริงที่ซื้อจากร้าน เป็นของเก๊ที่เธอทำมันมาจากขยะ แน่นอนว่าเธอทำของเล่นเองทุกชิ้น พ่อของแมรี่คือโนนอร์แมนดิงเคิลเป็นคนติดด้ายถุงชาที่โรงงานผลิตชา ซึ่งแมรี่เคยโม้ให้เพื่อนฟังว่า คุณพ่อได้กินชาฟรีไม่จำกัด และชาโปรดของเธอคือเอิร์ลเกรย์ชาที่พ่อของเธอผลิต และเธอชอบชื่อนี้ เธออยากแต่งงานกับคนที่ชื่อเอิร์ลเกรย์เธอวาดฝันว่าตนกับเอิร์ลเกรย์นั้นจะอยู่ในปราสาทที่สกอตแลนด์ มีลูก 9 คนเป็ด2ตัว และหมาอีกตัวชื่อเควิน ยามว่างพ่อของเธอชอบขรุตัวอยู่ในเพิงเก็บของ เขาดื่มเหล้าเบลลี่ และสตาฟนกที่เขาเก็บได้จากข้างทางมาดูเล่น แมรี่อยากให้พ่ออยู่กับเธอมากกว่าเพื่อนไร้ชีวิตที่พ่อโปรดปราน และความจริงแล้ว เธออยากจะมีพี่ชายหรือน้องสาว แม่เคยบอกกับแมรี่ว่าแมรี่นั้นคืออุบัติเหตุ แมรี่ไม่เข้าใจด้วยซ้ำ เธอทบทวนอยู่หลายรอบ คนเราจะเป็นอุบัติเหตุได้ยังไง ปู่ของเธอราฟได้บอกเธอว่าเด็กนั้นเกิดจากเบียร์ โดยที่คุณปู่นั้นกลิ่นตัวเหมือนหอมดอง เป็นสมาชิกชมรมตะลุยน้ำแข็งนานถึง 51 ปี พวกเขาว่ายน้ำฤดูหนาว เพราะมันสดชื่น ซึ่งปู่ก็ตายเมื่อปีก่อน ตอนอายุ 74 ทำให้แมรี่คิดถึงปู่ เธอสงสัยมาตลอดว่าปู่จะกินแอมโมเนียทำไม หลายสิ่งทำให้แมรี่สับสน โดยเฉพาะแม่ของเธอ เวร่า รอเรน ดิงเคิล แมรี่เห็นแม่เดินโซเซตลอดเวลา เธอชอบฟังรายการคริกเก็ตในตอนที่เธออบขนม และใช้เหล้าเชอรี่เป็นเครื่องปรุงหลัก เธอบอกกับลูกสาวของตนแมรี่ว่าเชอรี่นั้นเป็นชาชนิดหนึ่งซึ่งผู้ใหญ่ต้องชิมบ่อยๆ ซึ่งบางครั้งแมรี่คิดว่าแม่ของเธอชิมชาเชอรี่มากเกินไป ทำให้ทั้งวันแม่เอาแต่นอน และพอตื่นมาก็กินมันอีก อีกทั้งตอนไปซูเปอร์มาร์เก็ตแมรี่ไม่เข้าใจอีกด้วยว่าทำไมแม่ของเธอถึงชอบยืมของ แม่บอกกับเธอว่าต้องเอาของซุกในเสื้อ เพื่อลดขยะพลาสติก แมรี่คิดว่าแม่ของเธอเป็นคนที่เข้าใจยากซะจริง ในตอนนี้ฝนตก แมรี่เลิกฝันกลางวัน และรีบเข้าไปรับไก่มาหลบฝน พ่อของเธอเจอไก่ตัวนี้จากข้างถนน มันล่วงจากรถที่กำลังไปโรงฆ่าสัตว์ เธอตั้งชื่อมันว่าเอเทล และนี่ก็ได้เวลาดูการ์ตูนนอบเลสของเธอ เธอชอบนอบเลสเพราะทุกตัวมีสีน้ำตาล มีบ้านเป็นหม้อชา แถมมีเพื่อนเยอะแยะ ในห้องตอนนี้มีกลิ่นขนไก่แฉะๆ กับเสียงฝนบนหลังคา และนมข้นหวานมันสดจากกระป๋อง กับการ์ตูนที่โปรดปรานอย่างนอบเลส แมรี่คิดว่าไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้ว และช่วงเวลาเดียวกันเองในนิวยอร์ก ตึกมากมายที่สูงตระหง่า และความวุ่นวายในเมือง ในตรอกซอยเล็กๆ ภายในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง แม็กซ์โฮโรบิกกำลังดูนอบเลสเช่นกัน ทีวีจอเล็กของแม็กมีภาพแต่ไม่มีเสียง ทีวีจอใหญ่มีเสียงแต่ไม่มีภาพ เขาอายุ 44 และชอบนอบเลส เพราะว่ามันอยู่ในโลกที่มีโครงสร้างและลายเส้นง่ายๆ ปรองดองกันเสมอต้นเสมอปลาย แถมเขายังมีตุ๊กตานอบเลสของแท้เยอะมากอีกด้วย แม็กซ์มีปัญหาเรื่องการนอน เขาจึงใช้เวลากลางคืนดูทีวี และหาอาหารให้ปลา ด้านข้างมีขวดโหลใส่แมลงวัน พอถึงเวลานอน แม็กไม่มั่นใจว่าควรขึ้นเตียงนอนนับแกะ หรือกินฮอทดอกช็อกโกแลตอีกดี เขาจึงได้ทำมันทั้งสองอย่าง แน่นอนว่าเขานอนไม่หลับ และเมื่อเฮนรี่ที่ 8 จากไป มันทำให้ชีวิตของแม็กเสียศูนย์ เขาคิดว่าได้ปลาใหม่เร็วเท่าไหร่ ชีวิตยิ่งดีเท่านั้น เขากดปลาตัวเดิมลงในชักโครก และในวันพรุ่งนี้ เขาจะไปร้านขายสัตว์เลี้ยง เพื่อซื้อเฮนรี่ตัวที่ 9 รุ่งเช้าวันต่อมาที่ไปรษณีย์แมรี่นั่งรออย่างอดทน ขณะที่แม่ของเธอกำลังหยิบยืมซองจดหมายที่ขายในร้านค้า แมรี่ข้ามเวลาด้วยการมองรอบๆ และมองว่ามีของสีน้ำตาลชิ้นไหนบ้าง และหนึ่งในนั้นคือหน้าปกที่มีผู้หญิงยืนอยู่บนทะเลสาบสีน้ำตาล มือหนึ่งข้างถือโคมไฟ เธอเปิดดูรายชื่อในสมุด ในนั้นมีที่อยู่และเบอร์โทร เธอคิดว่าชื่อคนในอเมริกาแปลกมากๆ แมรี่เดซี่ดิงเคิลคิดในใจ เธอจินตนาการว่าถ้าเกิดผู้คนชื่อนี้ หน้าตาเขาจะเป็นยังไง ส่วนสูง แต่งงานหรือยัง และเกิดมาจากเบียร์เหมือนกันไหม แต่เธอกลับคิดว่าคนในอเมริกาอาจจะเจอลูกในขวดโค้ก เพราะพวกเขากินโค้กเยอะ ทว่ารูมันก็เล็กเกินไป และแมรี่ก็นึกขึ้นได้ เธอจะเขียนถามคนในอเมริกาว่า พวกเขาเจอลูกๆที่ไหน และแน่นอนเธอเลือกแม็ก และในตอนนั้นแม่ของเธอสำลักบุหรี่ทำให้ซองจดหมายที่ยืมมาหล่น แม่ของเธอกำมือเธอวิ่งออกจากไปรษณีย์และในคืนนั้นแมรี่ได้เขียนจดหมายหาแม็ก หนูชื่อแมรี่เดซี่ดิงเคิลอายุ 8 ปี 3 เดือนกับ 9 วัน สีโปรดคือสีน้ำตาล ของโปรดคือนมหวานมัน และช็อกโกแลต หนูมีไก่ชื่อเอเทล แมรี่แนบรูปไก่ของเธอที่วาดขึ้นเอง อีกทั้งเธอยังบอกว่าแม่ของตนชอบสูบบุหรี่และเหล้าเชอรี่ ส่วนพ่อชอบอยู่ในเพิงกับนกที่ตายไปแล้ว เธอเริ่มเข้าประเด็นที่อยากจะถามเด็กๆในอเมริกามาจากไหนที่ออสเตรเลียเด็กๆนั้นมาจากแก้วเบียร์พร้อมแทรกรูปวาดของตนที่แมรี่เป็นคนวาดขึ้นมาเองเช่นกันและเธอหวังว่าแม็กจะตอบกลับมาเธอสอดช็อกโกแลตออสเตรเลียไปอีกหนึ่งแท่งและหวังว่าแม็กจะชอบมันและในนิวยอร์กแม็กได้รับจดหมายนี้ในวันพฤหัสและแม็กเกลียดวันพฤหัสซึ่งเป็นวันเข้ากลุ่มบำบัดคนอ้วนนิรนามคืนนี้เขาว้าวุ่นกว่าปกติเพราะกินฮอทดอกช็อกโกแลต2อันระหว่างเดินทางภายในชมรมบอกว่าการกินช็อกโกแลตคือการละเมิดกฎและพระเจ้าไม่ชอบคนอ้วนแม็กคิดว่าคืนนี้แย่กว่าทุกคืนมีผู้หญิงในชมรมมองเขาแปลกๆแม็กเป็นคนอ่านภาษากายไม่ค่อยเก่งการอ่อยเป็นของแปลกสำหรับแม็กเช่นเดียวกันกับการวิ่งจ็อกกิ้งทว่าในคืนนี้จะมีเรื่องให้น่าฉงนยิ่งกว่าเขาเปิดซองจดหมายพบใบกระดาษและช็อกโกแลตเขากินมันในขณะที่อ่านและเขาอ่านจดหมายของแมรี่ถึง4รอบและทำสิ่งที่ทำเป็นประจำเวลาเจอเรื่องแปลกใหม่และเครียดเขายืนตัวโก่งอยู่มุมห้องมือจับหน้าและหายใจแรงในตอนรุ่งเช้าแม็กซ์ผู้เปราะบางอ่อนไหวหลังจากที่เขานั่งจ้องนอกหน้าต่างนานถึง18ชั่วโมงในที่สุดแม็กก็ตัดสินใจเขียนจดหมายตอบกลับเขากล่าวสวัสดีแมรี่และบอกว่าเขาอ่านจดหมายของเธอหลังจากที่กลับมาจากกลุ่มคนอ้วนนิรนามเขาบอกว่าตนกำลังลดน้ำหนักจิตแพทย์ส่วนตัวบอกว่าน้ำหนักกายเป็นยังไงสุขภาพจิตก็เป็นอย่างนั้นเขาบอกว่าฉันสุขภาพจิตไม่ค่อยดีรูปวาดของเธอสื่อมุมมองต่อตัวเองอย่างน่าสนใจเธอตอบคำถามของแมรี่ในอเมริกาเด็กๆไม่ได้เกิดจากกระป๋องโค้กพร้อมบอกว่าตนในตอน4ขวบก็เคยถามแม่เช่นเดียวกันซึ่งแม่ก็บอกว่าเด็กเกิดจากไข่และถ้าเจ้าของไข่ไม่เชื่อในพระเจ้าหรือเป็นชาวยิวไข่ใบนั้นก็มาจากอีกตัวเด็กๆในอเมริกามีที่มาเช่นนี้เขาบอกว่าตนมีปลาหอยทากนกแก้วที่ไม่มีขนและแมวที่ตาบอดแมวตัวนี้เดินตามฉันกลับบ้านหลังจากที่มันถูกเด็กกลุ่มหนึ่งใช้ปืนบีบีกันยิงเข้าที่ตาในช่วงวัยเด็กพ่อทิ้งฉันกับแม่ไปพอฉันอายุได้6ขวบแม่ก็ใช้ปืนยิงตัวตายเขาถามแมรี่ว่าชอบฮอทดอกช็อกโกแลตไหมเดี๋ยวไว้จะส่งไปให้เขายังบอกอีกว่ามีเพื่อนในจินตนาการตั้งแต่เด็กแล้วแต่จิตแพทย์ส่วนตัวบอกว่าฉันไม่ต้องการมันทำให้เพื่อนคนนั้นนั่งอ่านหนังสือเงียบๆอยู่ที่มุมห้องแม็กยังบอกอีกว่าตัวเขาไม่เข้าใจทำไมคนชอบทิ้งของเรี่ยราดแม็กบอกว่าตนชอบซื้อลอตเตอรี่ซื้อตามเบอร์เดิมมาแล้ว9ปีแต่ไม่เคยถูกเลยอีกทั้งยังบอกอีกว่าเคยทำงานมาแล้วหลายงานและถึงแม้ว่าตัวแม็กจะเป็นชาวยิวแต่เขาก็ไม่เชื่อในพระเจ้าแล้วในช่วงวัยเด็กมีอยู่ครั้งหนึ่งที่แม็กถูกนกจิกที่หัวทำให้หลังจากนั้นในฤดูใบไม้ผลิเขาจะสวมหมวกกันน็อกตลอดเวลาผู้คนที่ได้เห็นก็หัวเราะแม็กไม่เข้าใจเลยเขาหัวเราะอะไรกันบางทีแม็กก็สับสนกับผู้คนแต่แม็กพยายามไม่เป็นกังวลเพราะนิวยอร์กเป็นเมืองที่วุ่นวายมีเสียงดังและกลิ่นบุหรี่ตลอดเวลาแม็กเขียนจบและหวังว่าแมรี่จะตอบกลับมาเขาส่งรูปของตัวเองไปด้วยหลังจากนั้นแม็กเฝ้ารอจดหมายตอบกลับของแมรี่และ9วันต่อมา จดหมายก็ส่งมาถึงที่บ้านแต่คนที่เปิดอ่านเป็นคนแรกกลับไม่ใช่แมรี่แต่เป็นแม่ของเธอซึ่งเมื่ออ่านจบแม่ตกใจและบอกกับตัวเองว่าจะไม่ยอมให้เจ้าบ้านนี่มาเป็นเพื่อนกับลูกของเธอเด็ดขาดแค่นี้โลกก็อัปลักษณ์พอแล้วแม่ของเธอคิดเช่นนั้นเธอโยนจดหมายที่ว่าลงถังขยะและพอกำลังจะเอาไปทิ้งเธอสะดุดขี้ของไก่ถุงจดหมายแตกและแมรี่ก็ได้เห็นจดหมายของตนเธอซ่อนมันไว้จากสายตาของแม่และคืนนั้นเธอก็อ่านมันจดหมายซึ่งมีกลิ่นของก้างปลาและเปลือกส้มที่อบอวลถึงจะเป็นแบบนั้นแมรี่ตั้งใจอ่านทุกถ้อยคำเธอดีใจที่แม็กตอบกลับทำให้รุ่งเช้าเธอเขียนจดหมายตอบกลับทันทีเธอบอกแม็กว่าแม่ของฉันไม่ชอบคุณเพราะฉะนั้นรอบหน้าให้ส่งไปที่บ้านตรงข้ามบ้านของคุณเลนส์เขาแก่แล้วและเสียขาไปในสงครามโลกและสงครามที่ว่าทำให้เขากลัวโลกภายนอกเขาเลยมักจ้างฉันให้ไปเอาจดหมายให้เขาฉันจะเก็บเงินซื้อปราสาทที่สกอตแลนด์และแต่งงานกับคนชื่อเอิร์ลเกรย์เธอถามกลับแม็กว่าที่ในอเมริกามีนอปเลสไหมอีกทั้งยังบอกอีกว่าเมื่อวานเพื่อนร่วมห้องแกล้งหนูและเรียกหนูว่าขี้หมาเพราะปานของหนูสีเหมือนมันหนูอยากจะแกะมันทิ้งแต่ก็ทำไม่ได้คุณครูเคยบอกให้หนูยิ้มในรุ่งเช้าคุณแม่จึงวาดรอยยิ้มให้แต่ครูกลับเกลียดหนูเข้าไปอีกแมรี่เขียนจดหมายในขณะที่เธอกำลังร้องไห้เธอถามกับเพื่อนทางจดหมายอย่างแม็กซ์ว่าคุณเคยถูกแกล้งหรือเปล่าคุณช่วยหนูได้ไหมและหวังว่าแม็กซ์จะตอบกลับในรอบนี้เธอส่งช็อกโกแลตและเค้กซึ่งเป็นอาหารกลางวันไปให้ทางฝั่งแม็กที่สวมโบสีแดงสดใสไว้ที่หัวก็ได้รับจดหมายฉบับนี้ในตอนที่เขากำลังอ่านมันจนมาถึงคำถามของแมรี่คุณเคยถูกแกล้งไหมความทรงจำลึกสุดของแม็กได้มาเยือนเขาอีกครั้งเขาถูกแกล้งตั้งแต่เด็กเพียงเพราะว่าตนอ้วนและเป็นเด็กยิวแน่นอนว่าเขารับมือกับเรื่องนี้เหมือนกับทุกครั้งหลังจากที่เขายืนอยู่มุมห้องหลายชั่วโมงและเขมือบฮอทดอกช็อกโกแลต30 กว่าอันและนอนหลับแค่2 ชั่วโมงเขาเริ่มเขียนจดหมายตอบกลับแมรี่โดยเข้าประเด็นถึงเรื่องที่เธอถูกแกล้งเธอควรบอกกับเด็กที่แกล้งว่าปานของเธอทำจากช็อกโกแลตแปลว่าเมื่อเธอขึ้นสวรรค์เธอจะได้ดูแลช็อกโกแลตหมดทั้งโลกพร้อมบอกกับเพื่อนทางจดหมายว่านี่คือเรื่องโกหกแม็กบอกว่าตนเกลียดการโกหกแต่ว่าในครั้งนี้ฉันว่ามันช่วยเธอได้แม็กบอกว่าตนมีเพื่อนบ้านชื่อไอวี่เธอไม่เชื่อพระเจ้าเธอชอบทำซุปอร่อยมาให้ในคืนวันอาทิตย์และในทุกครั้งฉันจะเจอผมของเธอในซุปแต่ฉันไม่พูดอะไรคุณหมอบอกว่าทำแบบนั้นมันไม่สุภาพและไอวี่บอกว่าเธอมีประสาทรับกลิ่นที่ดีมากๆเธอบอกว่าแม็กกลิ่นเหมือนชะเอมผสมหนังสือเก่าสำหรับแม็กแล้วกลิ่นของไอวี่เหมือนยาแก้ไอผสมฉี่แต่แม็กไม่เคยบอกเธอเพราะหมอบอกว่าทำแบบนั้นมันไม่สุภาพบางครั้งแม็กจะตดในลิฟต์และยกมือแสดงว่าตนตดคนอื่นมองว่าเขาหยาบคายทำให้แม็กสับสนการที่เป็นคนตรงไปตรงมามันหยาบคายยังไงและอาจจะเป็นเพราะแบบนี้ทำให้แม็กคิดว่าตัวเองนั้นไม่มีเพื่อนนอกจากแมรี่เป้าหมายสูงสุดของแม็กคือเพื่อนแท้ นับเลสและช็อกโกแลตเขาหวังว่าแมรี่จะตอบกลับมาโดยเร็วอีกทั้งยังพิมพ์บอกแมรี่ไปอีกว่าอย่าไปห่วงเรื่องไม่ยิ้มปากฉันก็แทบไม่ยิ้มแต่นั่นก็ไม่ได้แปลว่าในหัวฉันจะไม่ยิ้มด้วยแมรี่พอได้อ่านมันและทำตามที่แม็กบอกเธอรีบเขียนจดหมายขอบคุณเพราะผลปรากฏก็คือเพื่อนที่โรงเรียนที่แกล้งเธอร้องไห้ไปเลยและในตอนนี้แมรี่ทำงานเสริมแปะโปสเตอร์เพื่อหาเงินไปหาแม็กอีกทั้งยังเขียนรายงานไปว่าในวันเกิดของหนูแม่เป็นคนอบเค้กให้เค้กซึ่งมีบุหรี่ติดอยู่และพ่อให้กล้องเป็นของขวัญทำให้แมรี่ถ่ายรูปภาพต่างๆไปให้แม็กและหนึ่งในนั้นคือเด็กชายข้างบ้านแดเนียนเขาเป็นคนกรีกหน้าตาดีแมรี่ชอบเขาและเมื่อโตขึ้นอยากจะมีลูกกับเขาเธอได้ยินมาว่าการที่จะมีลูกได้ต้องทำยังไงเธอบอกกับแม็กผ่านทางจดหมายถึงขั้นตอนการที่จะมีลูกเธอได้ยินเรื่องนี้มาจากรุ่นพี่ที่โรงเรียนในวัยของเธอเพียงแค่8 ขวบเท่านั้นมันทำเอาแม็กเป็นกังวลนี่คือเรื่องแปลกใหม่ตอนนี้เขาสติแตกแม็กไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับความรักหลายวันต่อมาหลังจากที่เขาอ่านจดหมายเขาพยายามตามหาว่ารักนั้นคืออะไรจนทำให้เขาเครียดหนักและในตอนท้ายสมองของแม็กก็ยอมแพ้เขาถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลและพบว่าตนนั้นเป็นโรคซึมเศร้าและอ้วนขั้นรุนแรงทำให้แม็กต้องนอนโรงพยาบาล8 เดือนทำให้แมรี่หลังจากที่ส่งจดหมายไปเธอก็ไม่ได้รับจดหมายตอบกลับจากแม็กซ์เลยทำให้เธอคิดว่าบางครั้งแล้วเธออาจจะเรียกร้องเยอะเกินไปเธอเกลียดตัวเองเธอจึงได้ลบความทรงจำที่มีต่อเพื่อนทางจดหมายคนนี้ด้วยการเผามันทั้งหมดซะ8 เดือนต่อมาหลังจากที่แม็กกลับจากโรงพยาบาลสมดุลของเขาดีขึ้นเยอะแต่แมรี่ก็ยังคงวนเวียนอยู่ในหัวใจหนึ่งเขาอยากเขียนถึงเธอทันทีแต่ก็กลัวถูกจับเข้าโรงพยาบาลอีกครั้งหลายปีต่อมาแม็กมีวิธีจัดการอารมณ์ที่ดีขึ้นและในวันเกิดของเขาปีที่ 48 ในที่สุดเลขลอตเตอรี่ที่เขาตามมาหลายปีมันก็ถูกจนได้ทำให้แม็กเอาเงินทั้งหมดไปซื้อช็อกโกแลตและตุ๊กตานอบเลสเขาไม่ต้องการอะไรมากไปกว่านี้อีกแล้วทำให้เงินมหาศาลที่เหลือเอาไปมอบให้กับเพื่อนบ้านอย่างไอวี่เอาไปซื้อทีวีเข้าสปาและไม่นานเธอก็ตายเงินมหาศาลที่เหลืออยู่เธอเซ็นมอบให้ศูนย์รับเลี้ยงแมวและเจ้าของผู้รับเงินก็เปลี่ยนมันเป็นเงินเข้ากระเป๋าตัวเองและเที่ยวรอบโลกด้วยเฟอร์รารี่ของเขาทางฝั่งแมรี่ตอนนี้ก็ยังคงทำงานพิเศษเธอไม่เก็บเงินไปหาแม็กแล้วแต่เธออยากจะศัลยกรรมเธอเชื่อว่าปานของเธอเป็นปัญหาในการใช้ชีวิตทั้งสองฝ่ายต่างคนต่างอยู่ต่างใช้ชีวิตเป็นของตัวเองและเช้าในวันหนึ่งแม็กพบว่าเพื่อนในจินตนาการที่นั่งอ่านหนังสือเงียบๆมาตลอดชีวิตของเขาได้ลุกขึ้นยืนและจากไปโดยไม่หันกลับมาคุณหมอบอกกับแม็กว่าคุณควรเขียนหาแมรี่แม็กทำใจอยู่นานและตัดสินใจเขียนหาแมรี่ในรอบหลายปีเขาอธิบายว่าตลอดมานี้ชีวิตเป็นยังไงบ้างซึ่งแม็กก็บอกว่าคุณหมอประจำตัวบอกว่าฉันสมองบกพร่องแต่แม็กไม่รู้สึกอย่างนั้นเขารู้สึกว่าตัวเองเป็นคนปกติและแม็กก็ได้บอกความลับของเขาเขาอยากจะร้องไห้ที่ผ่านมาเขาเศร้าโศกเขาเค้นแล้วเค้นเล่าแต่น้ำตาก็ไม่ไหล เขาเขียนแบบนี้และหวังว่าแมรี่จะตอบกลับมาแมรี่พอได้อ่านเธอดีใจและเธอก็มีความคิดสุดบรรเจิดเธอจินตนาการแมวถูกทับก่อนที่เธอจะส่งน้ำตาให้กับแม็กซ์ทำให้มิตรภาพของแมรี่กับแม็กซ์งอกเงยอีกครั้งและต่อมาแม็กซ์อ่านจดหมายของแมรี่อย่างระมัดระวังเมื่อเขาเกิดความรู้สึกเครียดเขาจะกินยาระงับประสาทที่อยู่ข้างๆทันทีอีกทั้งแม็กซ์ยังเก็บจดหมายทั้งหมดของแมรี่ไว้เป็นอย่างดีเขาชอบตอบคำถามของแมรี่และช่วยเธอไขปริศนาเช่นถ้าแกะมีขนและเมื่อเปียกฝนมันจะตัวหดไหมหลังจากที่แม็กอ่านหนังสือมีหลายอย่างที่เขาสงสัยทำไมคนถึงทิ้งอาหารทั้งที่เด็กในอินเดียยังไม่อิ่มท้องหรือทำไมต้องตัดต้นไม้ทั้งที่เราต้องการออกซิเจนทางฝั่งแมรี่ก็ยังคงเก็บเงินเพื่อทำตามฝันของเธอและไม่นานพ่อของเธอก็เกษียณจากงานและหันมาหาสมบัติแทนซึ่งก็น่าเศร้าที่ไม่นานหลังจากนั้นคุณพ่อก็จากไปซึ่งพ่อก็ทิ้งเงินให้แมรี่แมรี่จึงไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยเธอเรียนด้านความบกพร่องทางจิตเธอปรารถนาอยากจะรู้จักเพื่อนทางจดหมายอย่างแม็กซ์มากขึ้นและหลังจากนั้นไม่นานเธอก็ศัลยกรรมไม่นานหลังจากนั้นแม่ของเธอก็จากไปหลายปีต่อมาแมรี่แต่งงานกับหนุ่มที่ชอบในงานแต่งเป็นเหมือนกับฝันของเธอมาตลอดมันช่วยชดเชยปีที่เลวร้ายเธอส่งจดหมายหาแม็กตลอดหลายปีที่ผ่านมาอัปเดตเรื่องราวชีวิตให้กันและกันแมรี่ในตอนนี้มีความมั่นใจขึ้นเยอะเธอทำเรื่องอย่างว่ากับแฟนและกลายเป็นดาวเด่นของมหาลัยก่อนที่เธอจะเขียนหนังสือเกี่ยวกับเพื่อนทางจดหมายอย่างแม็กซ์เป็นวิจัยที่มีเพื่อนผิดปกติทางจิตมหาวิทยาลัยชื่นชมเธอมากๆไม่นานสำนักพิมพ์ก็ติดต่อขอซื้อขอพิมพ์ผลงานเชิงลึกของเธอไม่ทันถึงวันเกิดปีที่ 25 ของแมรี่หนังสือหลายพันฉบับก็พร้อมวางจำหน่ายเธอบอกเรื่องนี้กับแม็กซ์แต่แม็กไม่ชอบนักจริงๆแล้วเขาโกรธมากเขาเหมือนถูกทรยศและเขียนจดหมายตอบกลับแมรี่ด้วยความรู้สึกของตัวเองทำให้ในวันหนึ่งในตอนที่แมรี่แพ็คกระเป๋ากำลังจะไปนิวยอร์กเพื่อไปหาแม็กซ์เธอได้รับจดหมายตอบกลับจากเขาและรู้ว่าตัวเองไปหาไม่ได้แล้วแมรี่ตัดสินใจทำลายผลงานของตัวเองและเริ่มมาดื่มเหล้าเชอรี่เหมือนกับแม่ของเธอไม่นานสภาพของเธอก็ไม่ต่างจากแม่ไม่กี่ปีต่อมาสามีของเธอทิ้งไปชีวิตของเธอล้มเหลวมีอยู่วันหนึ่งเธอส่งกระป๋องนมสดเขียนคำว่าขอโทษไปให้แม็กซ์และหวังว่าเขาจะตอบกลับแม็กซ์ครุ่นคิดเขาใช้เวลาอยู่นานและเขียนจดหมายหาแมรี่เขายกโทษให้กับเธอแม็กพบว่าทุกคนไม่สมบูรณ์แบบและแบบนั้นแหละดีแล้วอีกทั้งเขายังส่งตุ๊กตานอบเลสให้กับแมรี่อีกด้วยหลังจากที่แม็กหย่อนจดหมายแม็กรู้สึกเติมเต็มโลกของเขากลับสู่สมดุลอีกครั้งมีอยู่วันหนึ่งในตอนที่แมรี่รู้สึกจมดิ่งถึงขีดสุดเธอตัดสินใจจบชีวิตของตัวเองในตอนที่มีลูกน้อยอยู่ในท้องทว่าคุณปู่ข้างบ้านก็มาห้ามไว้ได้ทันทำให้ในตอนนั้นหลังจากที่แมรี่คลุกตัวอยู่ในบ้านหลายวันเธอได้รู้ว่าแม็กตอบกลับมาแล้วภายในจดหมายบอกกับแมรี่ว่าเหตุผลที่ฉันยกโทษให้เธอเพราะเธอไม่สมบูรณ์แบบและฉันเองก็เหมือนกันมนุษย์ทุกคนไม่ perfect ตอนเด็กๆฉันคิดอยากจะเป็นใครก็ได้ที่ไม่ใช่ตัวเองแต่หมอของฉันบอกว่า ฉันต้องยอมรับตัวเอง หัวที่ยืดยาวและทุกอย่างของฉัน เราไม่มีสิทธิ์เลือกหัวบนตัว เลือกหัวบนบ่า หรือปานบนตัว มันเป็นส่วนหนึ่งของเรา และเราต้องอยู่ร่วมกับมัน แต่เราเลือกเพื่อนของเราได้ และฉันดีใจที่เลือกเธอ ชีวิตคนเรามีทางเดินที่ยาวไกล ทางเดินของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ของบางคนเรียบกริบ ของฉันมีเศษก้างปลา ก้นบุหรี่ และเปลือกกล้วย ทางเดินของเธออาจจะเหมือนของฉัน แต่มีรอยร้าวไม่เยอะเท่า และหวังว่าวันหนึ่ง ทางเดินของเราจะมาประจบกัน หลังจากนั้นแมรี่ปรับปรุงตัว ไม่นานเธอก็มาหาแม็กซ์หิ้วกระเป๋า2ใบ และลูกน้อยติดที่หลัง เธอขึ้นมาบนอพาร์ตเมนต์ที่เงียบสงัดเคาะประตูของแม็กซ์ซึ่งไร้เสียงตอบกลับ เธอเปิดเข้าไปดู พบว่าแม็กซ์นั่งอยู่บนโซฟา เธอยิ้มแป้น กล่าวสวัสดีเพื่อนทางจดหมายตลอดหลายปี ทว่าคำพูดของเธอแม็กซ์อาจไม่รับรู้ เพราะที่อยู่บนเตียงคือร่างไร้วิญญาณของแม็กซ์ แม็กซ์เสียชีวิตอย่างสงบในเช้าวันนั้น หลังจากที่เขากินนมข้นหวานมันกระป๋องสุดท้าย แมรี่เข้าไปนั่งข้างๆ และสังเกตเห็นจดหมายที่ถูกเก็บและติดบนฝาผนังอย่างดี กลิ่นของแม็กเหมือนชะเอมปนหนังสือเก่า แมรี่คิดในใจ ขณะที่น้ำตาไหลนองท่วมหน้าในแว่นกรอบหนาของเธอ และนี่คือแมรี่ and แม็กเด็กหญิงแมรี่กับเพื่อนซี้ช็อกโกแม็กหากใครชอบรับฟังสปอยเพลินๆ สามารถกดติดตามช่องของเราไว้ได้เลยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ